ไม่ยอมละลงเฮ้ยเป็นยังไง จะกินขนมก่อน ตกลงไปลงกินข้าวมาหรือยังเนี่ยฮะ กินข้าวมาหรือยังเดี๋ยวแบบเมื่อวานเนี้ยค่ะแม่โอก็ลืมลงไปพร้อมแม่โอใช่ไหมก็คือไปถึงข้างล่างก็ 9:30 แล้วแม่โอก็เฉยกินกาแฟหันไปดูนาฬิกา 10 โมงเฮ้ย พาเพลินยังไม่ได้กินข้าวเช้า เพราะความเคยชินที่เขาลงกับป๊าแล้วป๊าให้กินตอนเช้าไงตกลงไงกินข้าวยังกินข้าวมายังเนี่ย แม่หลับแม่ไม่รู้ว่าพาเพลินไปหรือยังลงไปหรือยังด้วย ฮะ ยังไงคะ ยังไง แม่ไปส่งก่อนหรอแม่ไปส่งก่อนไหมหรือยังไงแม่ไม่เข้าใจพาเพลินเนี่ย อ่ะไปหาป๊าก่อน ไม่รู้กินข้าวหรือยัง เมื่อคืนแม่โอ๋กินยาแก้แพ้ด้วยค่ะหลับสนิทยันเช้าไม่รู้เลยว่าเขาลงไปกันหรือยังเนี่ย หรือเขามาส่งอีกรอบนึงก็ไม่รู้เอาไป ไปเลยนะ ทางนี้ลูก น่านป้าบอกลูกยังไม่ได้กินข้าว เอาเหรอเอาไปเลยจัดการด้วยอย่าเข้าห้องน้ำก่อน โอ๊ยตายแล้วอีสาวสวย ประตูเลยไปรอตรงประตูเดี๋ยวปิดพัดลมก่อน ไป เร็ว ไป ไปเลย เชิญเชิญเร็ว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 อ่ะไม่ไปแม่ไปแล้วนะไม่ไปแล้วนะ เร็วอ่ะไม่สนใจแล้วนะไปแล้วนะ ต้องให้ตามไปสะกิดเดี๋ยวเหอะ ไปเลยไปไป มานี่ เชิญ ไปแล้วค่ะไปแล้วไปลงที่ประตู ไปเลยไปเลยไปส่งกินข้าวกินข้าวเย็นกินข้าวเย็นเออไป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  ไปเลย อ่ะไปไปสิ ไป ไปเลย อ่ะไปเลย ไอ้ ไอ้รักฟ้ามาทำลาย ทำลายแม่
เพลิน
ไม่ใช่แล้วไปทำมารัก
มานี่เลยเร็ว
ไปหาป้าอย่ามาทำร้ายแม่ยังอีกแน่ไปพาเพลินไม่โอ๊ยช่วยด้วย ช่วยด้วย ไปเลยไปเลย
เพลิน
หยุดหยุดหยุดพาเพลิน นิสัยไม่ดีพาน พูดนิดว่าหน่อยไม่ได้เลย เมื่อกี้ไม่ได้ว่าอะไรมันเลยนะแค่จ้องหน้ามันเฉยๆ พุ่งใส่แม่โอ ไม่ต้องมาหาแล้วเลยโกรธ นิสัยไม่ดีชอบรังแกแม่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วอะไรเนี่ย ไม่ต้องเลยนะเจ็บนะ อะไรไม่ต้องมาทำหน้าเศร้าด้วย แน่ ดูมัน เมื่อกี้รังแกเขาที่จะมาอ้อนเขา ฝันไปเถอะ เออฝันไปเถอะ
อ้อนอะไรแม่นะแล้วแกแม่แล้ว
เมื่อกี้รังแกแม่แล้วจะมาซบแม่ ไม่ให้หรอกรู้เปล่า เออ <laughs> ไม่หือไม่อือเลยนะแพ้ตีนจะตบยังยังยังอีก ยัง ยัง เลิกแพ้ไหม ยัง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 อีก เดี๋ยวเหอะ ยังยังยัง เดี๋ยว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  อีก
นั่งถ่ายหน้ามันอย่างเดียว
งับให้ได้ดิงับให้ได้ อะโธ ดูมันเลยแกล้งแม่โอ๋เนี่ยไม่ได้
เพลิน
ดู
ลุกดิ
ยังเห็นความดื้อมันยังค่ะโอ้ยตรงดีๆไม่เอาอยู่ค่ะลูก
เร็ว
เห็นปะเห็นปะแบบขัดขืนน่ะ
ไม่ขัดขืนแล้วทำตัวอ่อนตัวเปียก
ทำตัวอ่อนแบบไม่ยอมขัดขืนไงแบบไม่ยอมให้เนี่ยไม่ลุกไม่อะไร
เร็ว
ไปนอนกับป้าเขาดีๆปะ
รักรักรัก
ไปนอนกับป้าเขาดีๆปะ
เร็วเร็วเร็ว
ปะ
เร็ว
เร็วๆจะนอนตรงนี้ใช่ไหมอ่ะงั้นก็นอนไปงั้นน่ะเออ
ใช่
เออ ดูแล้วพอพุงนะขนก็ยังไม่ขึ้น
ขึ้นช้าหน่อย
โอ้ยมันเพิ่งจะยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะมันก็ อย่างนี้แหละ อ่ะจับพุงลูกอีก นี่เห็นยังช่วงนี้อ้อนแม่นะ ไม่รู้งอนอะไรป้าที่รัก ช่วงนี้อ้อนแต่แม่ฮะ สงสัยป้าไม่สนใจป่ะคะป้าดูทีวีอยู่ เลยมาอ้อนแม่แทนเนี่ยฮะ ทำไมคะ ทำไมคะ อ่ะนอนนอนอ่ะแม่นอนแม่โหก็เลยดู ซีรีส์ไม่ได้เลย <laughs> จับโทรศัพท์ไม่ได้ ฮะ อ่ะนอนนอนนอน ใครอยากเห็น คลิปลูกหมาอ้อนแม่นี่นะช่วงนี้ได้ดูแล้วนะ นอนนะนอนนะนอนนะนอนแล้วนะคะนอนแล้วนะคะ Good night นะคะสลาเฮโยค่ะเอ้ยจับไม่ถูก สลาเฮโยค่ะ หาลืมตาขึ้นมาหมาลืมตาขึ้นมา นอนแล้วนอนแล้วโอ้ย นอนแล้วค่ะ เกาพุงให้หมาหน่อยเกาพุงให้หมาหน่อย โอเค บ๊ายบาย